นะครับ นี่คือการรดน้ำนะครับ โดยใช้ระบบสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์ รดน้ำกาแฟนะครับได้ปาล์มด้วยนะครับ แหล่งน้ำก็มีนะครับ ฝักบัวก็มีนะครับ รู้จักทำนะครับรู้จักทำ แล้วเมื่อมีแหล่งน้ำปลูกของนะครับก็ต้องปล่อยสปริงเกอร์เพราะว่าในความชุ่มชื้นนะครับ มันจะเปียกได้สม่ำเสมอนะครับ นะครับเปียกสม่ำเสมอ นี่เป็นกาแฟนะครับลงไว้ ต้องลงตอนแล้งครับ มันจะได้รู้จักว่า ความ อึดนะครับเราอยู่ใกล้ครับเป็นปั๊มนิ้วนะครับปั๊มนิ้วธรรมดาปั๊มชัก นะครับปั๊มชัก ไอ้ปั๊มนี่นะครับเขาเรียกปั๊มชักนะครับปั๊มยูมาอะไรพวกนี้นะครับ มีเสียงนกร้องยามเย็นๆนะครับอยู่ในสวนปาล์ม ปลูกพืชอื่นเป็นภูมิคุ้มกันของตัวเองไปนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันต่อนะครับเราก็เดินไปเรื่อยๆ ครับนี่สปริงเกอร์นะครับเป็นปั๊มนิ้วธรรมดาสุดจากบ่อหน้าบ้านนะครับเอามารดในคลองแต่คลองไม่ได้ใช้นะครับเพราะน้ำฝั่งนู้นยังมีอยู่เยอะนะครับ ก็เลยปล่อยตรงนี้ไว้ก่อน นะครับก็เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเหมือนกัน ก็ยังไม่ใช้ครับไม่ใช้ ให้เขาหาปลาให้หมดก่อนนะครับ ให้ชาวบ้านก็หาปลากินไปก่อนตอนนี้ไม่ให้หาแล้วครับน้ำขุ่น คงจะต้องมาใช้นะครับถ้าเดือนนี้ฝนไม่ตกนะครับ ก็พอครับพอนะครับถ้ามันไม่แล้งห้าเดือนติดกันนะครับ แล้งห้าเดือนติดกันเนี่ยคงต้อง คือเราก็คงจะต้อง แยกกัน ไปตามๆกันนะครับ เดินหน้าต่อนะครับ นะครับที่คือกาแฟนะครับกาแฟปลูกไว้ เดี๋ยวพอฝนลงก็ นี่แหละครับ พอฝนลงก็พอดีรัดนะครับแตกสวย สวยงาม นี่มากมายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนป่าย่อมๆนะครับสวนป่าย่อมเพื่อไว้ดึงดูดน้ำฝนนะครับยามที่ว่ามันแล้งจัดเราก็ได้ออกซิเจนจากต้นไม้ด้วยแล้วก็ได้ไม้ไว้ใช้นะครับ มากมายนะครับสำหรับวันนี้เป็นสาระเล็กๆนะครับ นี่ก็เป็นปั๊มนิ้วธรรมดานะครับปั๊มนิ้วธรรมดา นะครับ มีรดปาล์มไปด้วยนะครับ ได้ปาล์มไปด้วย ได้ ไม้ กาแฟนี่ก็จัดเป็นไม้ยืนต้นนะครับยืนต้น เพราะว่าเขาอยู่ได้หลายปีนะครับจะไปว่าเขาล้มลุกไม่ได้หรอก เพราะว่าเห็นเก็บกันมาสิบสิบปี ทำหนุ่มทำสาวก็ออกไปเรื่อยไม้ยืนต้นเหมือนกันนะครับเพื่อนเถียงว่าไม้ล้มลุกไม่ใช่นะครับ มีอะไรครับ โอเคสู้ๆ